สวัสดีครับ ผม Boat Siwaphong นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเพื่อนๆทุกคนนะครับ ให้สามารถลง ad Shopee แบบจับมือทำกันนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเริ่มกันเลยนะครับ โอเค เราก็เข้ามาที่ตัว Shopee นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าที่เราจะทำคืออะไร สมมุติผมต้องการหาสินค้าที่เป็นพรมเช็ดเท้านะฮะ พรมเช็ดเท้านะครับ เช็ดเท้านะครับ ลอง search ดูนะครับ แล้วเราลองเลื่อนมาดูนะครับ เราจะเห็นว่ามีคำว่าโฆษณาขึ้นนะครับ ตรงนี้คือสินค้าตัวนี้มีการลงโฆษณากับทาง Shopee Ad นะครับ มีการใช้ Shopee Ad ในการลงโฆษณานั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็ใช่นะครับ ตัวนี้ก็ใช่ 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 หมายความว่าจะดีกว่าไหม ถ้าเราสามารถที่จะนำสินค้าของเรานะครับ ขึ้นมาหน้าแรกของการค้นหาใน Shopee ได้นะครับโอเค เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำเลยครับอันดับหนึ่งต้องล็อกอินนะครับ เข้าตัว เอ่อ Shopee Seller Center นะครับ แล้วก็มาที่ตัว Shopee Ad นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ต้องมาเลือกสินค้านะครับ ก็จะมี Search Ad กับ Discovery Ad นะครับ เดี๋ยวผมขอพูดถึง Search Ad ก่อนนะครับ ก็คือมีการ Search คำใดคำหนึ่งนะครับ เช่นพรมเช็ดเท้านะครับ สินค้าของเราก็จะขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเรามาทำวิธีนี้กันก่อนนะครับเริ่มกันที่เพิ่มโฆษณาใหม่นะครับ กดเข้าไปนะครับ เลือกสินค้าที่เราต้องการลงนะครับ สมมติ เอ่อ ต้องการลงสินค้าเป็นตัวนี้นะ กดยืนยันนะครับ เขาจะเลือก เขาจะถามว่างบประมาณตรงนี้ครับ เราจะจำกัดไหม คือสำหรับผม ผมไม่ได้จำกัดนะครับ แล้วเวลาก็ไม่ได้จำกัดนะครับ keyword เอ่อ ทาง Shopee เขาจะติ๊กมาให้เป็น default ก็จะเป็นอัตโนมัตินะครับ แต่สำหรับผม ผมไม่แนะนำนะครับ ผมแนะนำว่าให้เลือกเองจะดีกว่านะครับ ก็คือกดเพิ่ม keyword ตรงนี้นะครับ สมมุติว่าสินค้าของผมนะครับ เป็นตัว เดี๋ยวตัวนี้เรา เรา เราไล่ลบไปก่อน ลบไปก่อนนะครับ ลบไปก่อนนะครับ นะครับ แล้วเรา เรามาลองเลือกเองนะครับ ก็คือสมมุติเป็นตัวอย่างเมื่อกี้นะ ก็คือเป็นพรมเช็ดเท้านะครับ เห็นไหมครับ พรมเช็ดเท้านะ นะครับ เราก็จะมาดูว่าจริงๆแล้วมีการค้นหาเท่าไหร่นะครับ เราจะพบว่าตรงเนี้ยคนค้นหาอยู่ที่ แปดหมื่นแปดพันสองร้อยยี่สิบเอ็ด ครั้งต่อเดือนนะครับ ค่าใช้จ่ายในการต่อคลิกนะครับ ก็คือประมาณนะครับ หนึ่งจุดเจ็ด บาทต่อคลิกนะครับ ถ้าเราต้องการให้ keyword ตัวเนี้ย เราลงโฆษณาใน keyword นี้คือมีคน search แล้วสินค้าเราขึ้นนะครับ เรากดติ๊กเพิ่มไปตรงนี้ครับ ง่ายๆเลยครับ แค่นี้เองสมมติผมบอกว่าเอาผมจะทำคำอื่นเราก็ลองหาดูคำที่มันเกี่ยวข้องกับสินค้าของเรานะครับ เช่นผมจะเท้าอะไร ห้องน้ำไหมเท้าหินไหมครับ นี่ครับเมื่อเห็นมีคน search ดูพันกว่านะครับเราก็เลือกไปสมมุติเราเลือก keyword ตรงนี้ครับ เอ่อไม่มีข้อจำกัดนะครับว่าจะต้องกี่ keyword เดี๋ยวเราจะมาดูว่าคือใน Shopee เนี่ยสามารถ track ได้นะครับว่า keyword ตัวไหนทำให้เราขายได้หรือขายไม่ได้อันดับที่เท่าไหร่เราเสียค่าใช้จ่ายกี่บาทนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาวิเคราะห์ตรงนี้กันนะครับอันนี้คือเราจะมาสอน การลงโฆษณากับ Shopee Ad ก่อนนะครับเสร็จแล้วเรากดเพิ่ม keyword นะครับ นะครับเสร็จแล้วเราก็กดลงโฆษณาได้เลยนะฮะ ตรงนี้เขาเห็นไหมครับเขาก็จะ suggest มาครับพอเราลง keyword ad เสร็จแล้วเรา suggest มาเป็น discovery ad นะครับ discovery ad ก็คืออะไรคือสมมุติ มีลูกค้าของเรานะครับไปเข้าตัวพรมเช็ดเท้านะครับ อย่างตัวอย่างนะครับเสร็จแล้วปุ๊บพอเลื่อนลงมาเนี่ยเขาก็จะเจอตัวสินค้าของเรานะครับที่เป็นรายการคล้ายกันหรือแนะนำนะครับจากทาง Shopee นะครับ ขึ้นมา ถ้าสมมติราคาของเราชนะนะครับหรือข้อเสนอของเราชนะหรือรูปภาพของเราน่าสนใจนะครับลูกค้านะครับก็มีโอกาสที่จะคลิกเข้ามาที่หน้าสินค้าของเราแล้วก็สั่งซื้อแทนแทนสินค้าที่เขาเข้าไปดูได้นะครับ คือคำแนะนำของผมก็คือ หนึ่งจุดสาม ถึง หนึ่งจุดห้า บาทนะครับ ต่อคลิกในการเข้านะครับสมมติ หนึ่งจุดห้า นะครับแล้วก็เผยแพร่ Discovery Ad จบนะครับ ง่ายๆแค่นี้เองครับสำหรับการลงโฆษณากับ Shopee นะครับหวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์กันนะครับสวัสดีครับ